ลำไยนี่ใช้ประมาณ 40-50 โลค่ะต่อวัน เคย 60 ค่ะ 60 พี่กบซื้อลำไยจากภาคเหนือ และให้เขาส่งมาถึงบ้านเรา เพราะฉะนั้นลำไยพี่กบจะสดกว่าร้านอื่นแน่นอนค่ะ แล้วน้ำลำไยอ่ะจะหอมหวานกว่าแน่นอน พี่การันตีว่าน้ำลำไยของพี่อ่ะไม่เหมือนใคร พี่กบลองกินค่ะ พี่กบจะเริ่มจากการลองกินก่อน แต่พี่กบลองกินดูโหมันใช่มากเลยค่ะ พี่กบอยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนที่พี่กบได้ลอง
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่แซลมอนโฟน
สวัสดีค่ะ พี่กบนะคะ เป็นเจ้าของร้านน้ำลำไยสดแอบแดกค่ะ พี่กบเลื่อนในโทรศัพท์ค่ะ พี่กบเจอคำว่าลำไยสดนอกฤดู พี่กบก็เลยคิดว่าน่าสนใจ พี่กบก็เลยไปศึกษาข้อมูลว่ามันมีลำไยสดที่มันสามารถมีทั้งปีแล้วตอนนั้นน้ำลำไยมันเป็นกระแส พี่ก็เลยคิดว่าลองดูซิ ลองหาดู ลองคิดสูตรของตัวเองอะค่ะ ลองทำลองต้มดูอะค่ะ พี่กบลองก่อนค่ะ ตอนแรกกับพี่กบขายน้ำปั่นใช่ไหมพี่กบลองต้มแค่โหลเดียว แล้วเอาไปขายกันน้ำปั่นที่เราขายอยู่ปัจจุบันอะนะ ปรากฏว่ามันไม่พอขายค่ะอ้าววันต่อมาพี่กบเพิ่มอีกก็หมดเกลี้ยง เพิ่มอีกก็หมดเกลี้ยง พี่กบเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่กบต้องเอาคนนี้เป็นหลักแล้วล่ะลำไยสดเนี่ยพี่ขายดีค่ะ ขายดีตั้งแต่แรกเลยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอันเนี้ยต้องเป็นหลักของเราแล้วล่ะ ต้องเป็นอาชีพหลักของเราแล้วล่ะ พี่อ่ะการันตีความอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบจะโถปั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยใครๆก็สามารถซื้อได้ค่ะ แต่พี่การันตีว่าน้ำลำไยของพี่อ่ะไม่เหมือนใคร และลำไยของพี่อ่ะพี่ไม่ซื้อสี่มุมเมือง พี่ไม่ซื้อตลาดไทย พี่ซื้อจากสวนต้นทางค่ะทุกวันนี้พี่สั่งจากสวนแล้วก็เพราะฉะนั้นลำไยพี่กบจะสดกว่าร้านอื่นแน่นอนค่ะ แล้วน้ำลำไยอ่ะจะหอมหวานกว่าแน่นอน พี่กบมีสูตรเฉพาะของพี่กบค่ะ ที่จะขาดไม่ได้เลยจะเป็นน้ำลำไยค่ะ น้ำลำไยเนื้อลำไยพี่กบจะกรอบ แล้วก็น้ำจะหอมหวานค่ะ แล้วรองลงมาก็จะมีเป็นน้ำอัญชันมะนาว น้ำเนี่ยจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วพี่กบก็จะท็อปปิ้งด้วยลำไยอยู่ข้างบน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะ น้ำกระเจี๊ยบเข้มข้น เปรี้ยวหวานๆ แล้วก็จะท็อปปิ้งด้วยเนื้อลำไยข้างบนค่ะ ร้านเนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่สมัยขายน้ำปั่นแล้วค่ะ ก็คือว่าแฟนนะชอบมาแอบกินของในร้าน <laughs> พี่กบชอบหัวเราะอ่ะ ถ้าสังเกตได้นะ ถ้าจะเจอลูกค้าประจำพี่กบนะ ส่วนมากเขาจะบอกว่าชอบแม่ค้า แล้วแม่ค้าขี้เล่น แม่ค้าชอบหัวเราะให้ ฝากร้านน้ำลำไยสดแอบแดกด้วยนะคะ ของพี่มีอยู่2สาขานะคะ สาขานี้จะเป็นที่ตลาดเซฟวันนะคะ พี่ไม่มีวันหยุดค่ะ พี่ขายทุกวัน แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเนี่ยจะเป็นวันอังคารกับวันศุกร์ ขายประจำที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ 0995282335 ค่ะ ได้ลองมากินน้ำลำไยสดร้านพี่กบค่ะ ลำไยสดแอบแดกค่ะ สาขาตลาดเซฟวันโกค่ะ
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่แซลมอนโฟน